มากินขนมเนื้อปลาแซลมอนกันค่ะ อร่อยใหญ่เลย ถูกใจจังเลย อ้าวคุณแม่ไม่กินเหรอคุณแม่ อันนี้เพื่อนร่วมชะตากรรม <laughs> อร่อยไหมลูก ฮะ โอ้ย ขอบพระคุณแม่ๆนะครับ ที่ส่งขนมอร่อยอร่อยไหมพวกหนูได้กินกัน เอ๊ะ อร่อยไหมลูก <laughs> ไม่อะลูกมันติดฟันเหรอ มามาแม่ดูที่มาเร็ว ฟันติดฟัน ออกยัง ออกยัง ออกยังคะ เอ๊ะ กินใหญ่เลย เนาะ อร่อยไหมคะลูก เธอไม่กินนะคะ เธอ ดูลูกเธอกินเนาะ ไป เธอขึ้นไปกินกับลูกไป จะได้มีน้ำนมเยอะๆไปเร็วไป ไป กินเร็วกินเร็ว เอาเร็ว เออ เอ้า ทำไมนั้น ฮะ ทำไมนั้นลูก ทำไมเธอไม่กินกับเขาด้วยอะคะ เธอ อันนี้เป็นเด็กติดกรง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ก็จำเป็นต้องให้เขาอยู่ เพราะว่าเขาไม่อยาก ออกไปอยู่ข้างนอกก็ชอบอยู่ในกรง เอาอิ่มแล้วเหรอคะ โอ้ยอิ่มแล้ว ทำไมอะลูก เดี๋ยวรอของเล่นก่อนนะ แม่แม่กำลังส่งของเล่นมาให้พวกหนูอยู่นะลูกนะ มีของเล่นด้วย มีที่ลับเล็บด้วย อิ่มแล้วเหรอคะลูก โอ้ยดูนอนทำหน้าแต่ ทำไมพี่คั่วกิ้งทำไม คั่วกิ้งทำไมคะ อ๋อ ชอบมาตอดของเขาด้วย เออ ทำไมล่ะเธอ ดูน้อง ดูน้อง อ่ะเน่เน่ อะ คะ ทำไมคะคั่วกิ้ง ทำไมคะ อะ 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 <laughs> อะไรล่ะลูก ถ้ามีของเล่นเขาจะได้เล่น นะลูกนะ แล้ว เอาชิ้นใหญ่เลยรู้ว่าตัวเอง จะติดฟันก็จะเอาชิ้นใหญ่ นั่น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 